สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกระดุมทองนะคะ นี่ค่ะ สีสวยง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ วันนี้ใช้สีขาวสองเส้น สีเหลืองทองสองเส้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรค่ะ วัดได้แล้วก็พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมานะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สอง จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งไว้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สาม จับตรงรอยพับเอามาคล้องสองไว้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ จับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งไปนะคะ บีบกดทุกมุมแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นบีบกดที่เส้นริบบิ้นให้แน่นเลยนะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หลังแล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ ที่เราทำสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาให้มุมทั้งสองด้านชิดกันแบบนี้เลยนะคะ ได้หนึ่งกลีบดอกแล้วค่ะ กลีบดอกที่สองค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ บีบกดที่มุมให้แน่นก่อนนะคะ พับกลับลงมาค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จับที่ปลายเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมานะคะ ให้มุมทั้งสองด้านนะคะ ชิดสนิทกันเลยค่ะ เส้นต่อมา เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ บีบกดลงไปค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงไปค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวานะคะ บีบกดลงไปที่มุมให้กระชับก่อนค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ ทำให้มุมนะคะ ทั้งสองด้านประกบกันค่ะ ให้ชิดแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เรามาเริ่มทำเกสรด้านในกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือกลีบดอกสีเหลือง เราไม่สอดที่กลีบดอกเรานะคะ เราไปสอดกลีบดอกถัดไป ก็คือกลีบดอกสีขาวค่ะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ มีเทคนิคที่จะทำให้กลีบดอกได้ง่ายๆนะคะ ก็คือ ตอนที่เราดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ ให้ใช้นิ้วซ้ายค่ะ นิ้วทางด้านซ้ายนะคะ ช่วยพยุงให้ตรงกลางของเส้นนะคะ ตรงกลางเกสรที่เราทำหรือกลีบดอกที่เราทำพองๆขึ้นมาค่ะ เวลาดึงออกมามันจะได้ง่ายนะคะ ต่อมาเป็นเส้นสีขาวค่ะ เส้นที่สอง พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เกสรกลีบดอกสีขาวเราไม่สอด เราสอดสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นไปทะลุออกด้านล่างค่ะ ก่อนที่เราจะดึงออกมาก็ใช้นิ้วด้านซ้ายนะคะ ช่วยดันให้ตรงกลางพองๆขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือกลีบดอกสีเหลือง เราสอดกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ก่อนที่จะดึงก็ช่วยใช้นิ้วด้านซ้ายดันตรงกลางให้พองๆนะคะ ต่อมาเส้นสุดท้ายพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองทองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างนะคะ มือด้านซ้ายช่วยดันให้พองๆขึ้นมาก่อนดึงค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็ไล่ดึงก่อนนะคะ ไล่ดึงให้กระชับก่อนนะคะ ไล่ดึงทีละเส้นทีละเส้นให้สวยเสมอกันค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบใหม่ๆมาแนะนำทุกๆวันขอบคุณค่ะ